อ่ายังมีอีกวัดครับท่านผู้ชมครับก็จะชวนไปทำบุญกันนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างเรียนเชิญเลยครับร่วมบุญใหญ่ทอดกฐินสามัคคีที่วัดอัมพวันบ้านม่วงคำอีสิงห์ตำบลตะบ่ายอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับสมทบทุนสร้างมหาวิหารเจ้าต่อนบุญครับก็จะมีรูปแบบศิลปะล้านนาล้านช้างโบราณนะฮะภายในประดิษฐานพระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีหน้าตักสามเมตรนะฮะแล้วก็วัดแห่งนี้เนี่ยร่วมสร้างโดยชาวบ้านและพระสงฆ์ที่ผ่านมาควรจะใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเจอปัญหาโควิดก็เลยทำให้การก่อสร้างนั้นล่าช้ากว่ากำหนดเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถร่วมทำบุญครั้งใหญ่นี้ได้เลยนะฮะผมฝากหมายเลขสอบถามเพิ่มเติมนะครับพระมหาณัฐวงศ์เขมยาโนวัดยานาวากรุงเทพนะฮะโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า เก้า ย้ำเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า เก้า ครับ